มาเลยครับมาดูกันว่า ดูวันที่สิบสองก่อนครับขอโทษครับดูวันที่สิบสองกันนะครับวันที่สิบสอง ทับสิบทับหกแปดครับผม อ่าไปห่างเหินกันไปนานนะครับเนาะ อ่าเรามาดูวันที่สิบสองกันนะครับวันนี้ครับวันที่สิบสองครับวันนั้นเป็นรัฐบาลไทยเด้อ ครับผมวันที่สิบสองทับสิบทับหกแปดนี่ครับจัดเลยครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเป็นของวันนี้ครับผมมาเลยครับ มาดูกันนะครับว่าจะจะออดงนาเพลินปล่อยอะไรบ้างครับวันนี้ครับผม อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่าลาวสตาร์ กาซาดเฉพาะกิจพิเศษหน่อยสามัคคี หน่อย ปกติหน่อย วี ไอ พี หน่อยพัฒนา ลาวสามัคคีลาวพัฒนาถ้ามีลาวพัฒนาก็ลาวพัฒนาเสร็จเลยนะครับ อดงนาเพลินครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับผมอืมเอา มึงครับอ่าว่าได้ว่ากันนะครับเนาะมักชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยคือว่านะครับ อันนี้ครับเอา ไปเลยครับผมอืม สิบสองทับสิบทับหกแปดสิบสองทับสิบทับหกแปดฮานอยทั่วไปฮานอยทั่วไป สามเก้าสองสามเก้าสองเก้าสองสามเก้าสามสอง สามเก้าสองสามเก้าสามสองหกสองสามหกสามห้าครับ เดี๋ยวนะครับชอบก็จัดขัดก็อ่านกันได้เลยนะครับผมมาแล้วครับ อ่ากันเต็มรูปแบบครับวันนี้ครับผม สิบสองทับสิบทับหกแปดครับยังไม่มีลาวพัฒนาครับ อันนี้นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับนะครับผมอืมนะ นะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับเนาะ นะครับเอา มาดูมาชม กันต่อครับ เป็นวันที่ อ่ะ สิบสามครับอ่าวันที่สิบสาม วันที่สิบสามวันพรุ่งนี้ครับผม มีลาวพัฒนาแถมมาด้วยครับ นี่นะครับ ครับอ่ะ สิบสามมีลาวพัฒนาด้วยครับอย่าลืมครับชอบก็จัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ดูเลยนะครับ สิบสามทับสิบทับหกแปดครับ ฮานอยทั่วไปกับลาวพัฒนาครับผมมานะครับชอบเพื่อจัดขาดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เจอกันข้องกันหน่อยครับธุระครับผม มีคนมา ญาติโยมไปเรียกถามนั่นถามนี่อยู่ประจำครับผมเอ้า นี่แหละครับ สิบสามทับสิบทับหกแปดครับ กับแนวทาง ลาวพัฒนาอดงนาเพลินครับ เอออย่าลืมนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ วันที่สิบแปดครับ วันที่สิบแปดจะถึงนี้ครับ สิบแปด จะถึงนี้ครับ หลังหวยออก สองวันครับ ทางวัดดงนาเพลิน หรือว่าวัดใหม่ ธาตุแก้วนรมิตรของเรา มีผ้าป่านะครับ มีผ้าป่าครับ เออขอเชิญชวนญาติโยมมาเที่ยวครับเที่ยวแล้วจะช่วยทำบุญก็ได้ครับ มีผ้าป่า สามัคคีครับผมที่วัด ดงนาเพลินวัดอาจารย์วันที่สิบแปดครับผม อ่ะมาเที่ยวกันได้เลยนะครับผมวันที่สิบแปดครับ มีผ้าป่าสามัคคีครับผม อ่า มาเที่ยวกันด้วยครับเด้อ ทางวัดทางมีผ้าป่าครับอยากให้ญาติโยมมาเที่ยวครับ อยากจะให้ญาติโยมมาเที่ยวครับ ทางวัดดงนาเพลินเรามีผ้าป่าครับ วันที่สิบแปด ทับสิบทับหกแปดครับมีผ้าป่า สามัคคีที่วัด ดงนาเพลินครับ นี่ครับนะ มาทาโศกทาหมาน เออทาโศกทาหมานน้ำ มารวมสมทบกันนะครับเด้อ สร้างวัดสร้างวัดว่าล่ามเฮาครับ นี่นะครับ มาร่วมทำบุญกับอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ สร้างวัดวาอารามครับผมเพื่อ เพื่อนั่นนะครับเนาะเอา มึงไปครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับอ่า บุญสุขพุทธมันกับมาเขตบุญน้ำอาจารย์นะครับแล้ววันที่สิบแปดครับผมที่วัดดงนาเพลินครับ มีผ้าป่าใหญ่ครับผมผ้าป่าใหญ่ครับ อาจารย์อยากได้ไฟพลังแสงอาทิตย์ครับมันอยู่ไกลบ้านครับสายไฟเขาไม่มาครับ ก็อยากได้ไฟพลังแสงอาทิตย์ นั่นแหละครับผมถ้า โชคหมานครับชอบก็ ครับเอาเบิ่งก่อนนะครับ สิบสามทับสิบทับหกแปดครับ ลาวพัฒนาเอามาเบิ่งรัฐบาลไทยมองสิได้มาเฮ็ด กินเฮ็ดทานเหมือนครับ เอา เบิ่งเด้อครับ ชอบก็จะขัดก็ผ่านกันนะครับมือนี้ เป็นแนวทางของ รัฐบาลไทยครับบาท นี่อาจารย์ฝันวัดวัดงามงามครับ มีบังไฟผุขึ้นมือวันศีลเหลี่ยมหยาบๆตุ่มต่ำเหลี่ยมหยาบๆตุ่มต่ำขึ้นอาจารย์ฝันไหมครับผม เออฝันว่ามีบังไฟผุบังงามนึงขึ้นเนาะครับเนาะ เต็มเดินบวชเตรียมเดินวัดนะครับเอา มาท่าเป็นจังบุญจังโชคจังกุศลเนาะครับเนาะอืม ถ้าโชคถ้าหมานครับอย่าลืมครับวันที่สิบแปดครับงานใหญ่ที่วัดดงนาเพลินอีกแล้วครับผม งานใหญ่ที่วัดดงนาเพลินอีกแล้วเนาะครับเนาะเอา เหมือนนะครับเด้อ ชอบก็จัดคัดก็ผ่านครับ โทรศูนย์ เก้า สอง หก สี่ สอง สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ สอง สาม หนึ่ง หก แปดครับ อาอาจารย์ดงนาเพลินหรือว่าครับหรือว่า ศูนย์ แปด สอง แปด สาม ห้า สาม สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ ห้า สาม สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ครับโอ ดงนาเพลินครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็ จัดขัดก็หันครับบ่ได้ว่านะครับเนาะเออ เอา นะ เออเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับ สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งสองหนึ่ง ก็ได้ครับหนึ่งสองหนึ่งก็ได้ครับผม เออ จุดหกครับวิ่งหกกับวิ่งสองครับวิ่งหกกับวิ่งสองมาเลยครับ อ่างวดก่อนนั้นเข้ากันเต็มๆจัดกันไปหนักๆนะครับงวดก่อนนะครับเข้าเต็มๆจัดไปหนักๆครับเดี๋ยวจะไอ้เบิ้งงวดก่อนนั้นโอ้ แน่ อืม นี่ครับ งวดก่อนครับของงวดก่อนนั่นครับเห็นบ่เนาะครับงวดก่อนนั่นครับ อืม นั่นนะครับ ของงวดก่อนนั่นครับ ของงวดก่อนนั้นมานี่แปด เจ็ดแปดเก้าครับ แปดเจ็ด แปดเก้าครับผมบัดนะ วิ่งเจ็ดกับวิ่งเก้าโอ้ยเขาคักๆนะครับเนาะเขาเต็มๆครับเอา งวดก่อนนั่นครับงวดนี้ประธานได้เฮ็ดบุญนมัสการวันที่สิบแปดนะครับเนาะสิบแปดผ้าป่าใหญ่ที่วัดดงนาเพลินครับ เอาเบิ่งนี้นะครับหน่อย นี่นะครับชอบว่าเบิ่งครับ สิบสามทับสิบทับหกแปดสิบสามทับสิบทับหกแปดหาหน่อยทั่วไป ครับผม หกห้าศูนย์หกห้าศูนย์ห้าศูนย์หกห้าหกศูนย์ครับ วันที่สิบสามนะครับอย่าลืมสอบประจัดขัดประพันกัน ในเนื้อเนื้อตรงๆนะครับบริวานะครับเนาะ สิบสามทับสิบทับ หกแปดครับผมอย่าลืมครับ วันที่สิบแปดมีผ้าป่าใหญ่ที่วัดดงนาเพลินครับ